สวัสดีค่ะ พบกับช่องเด็กหญิง baibua ใบเตยแฟมิลี่ค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่ FC ที่ส่งปีโป้มาฝากลูกสาว baibua นะคะ น้อง baibua กินปีโป้ไหมคะ กินปีโป้ไหมครับ ของใครเอ่ย สวัสดีค่ะก่อน ขาควายหน่อย ขาควายสวยๆหน่อยค่ะ ขาควายสวยๆ ของใคร อันนี้คือนะคะ ถึงน้อง baibua จ้านะคะ เดี๋ยวจะให้พี่สตังค์ป้อนเนาะนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ด้านหน้าเลยพี่ตังนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ ถือไปด้วยค่ะ ถือไปแล้วก็ขอบพระคุณกับน้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เมตตา baibua ใบเตย อ่ะ ป้อนเลยลูก ป้อนน้องเลย เดี๋ยวจะให้พี่สตังค์ป้อนเลยนะคะ มาดูว่าเด็กน้อยจะ มาเลย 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 ทางนี้ มาทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน หนูดีใจไหมเอ่ย baibua ดีใจไหมเอ่ย แป๊บนึงลูกอ่ะ
จ้าสวยก่อน จ้าสวย จ้า ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก แป๊บนึง
หยิบใส่ตะกร้าก่อน แล้วพี่ตังหยิบใส่ตะกร้าก่อน
เดี๋ยวพี่ตังหยิบป้อน เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน ขอบคุณ FC ใจดีก่อน อ่ะ ขาควาย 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 ขาควายด้วย ขอให้คุณพี่ FC ใจดี
เสียงหายแล้ว
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะก่อน สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
เสียงหาย
สวัสดีค่ะ โอเค นี่ปีโป้แสนอร่อยอยู่นี่ อ่ะ ให้พี่ตังป้อนทีละอัน อ่ะ พี่ตังป้อนน้องหน่อย ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะ อ่ะ กินไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่พี่ตังเอาใส่ตะกร้าให้เลย ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณสำหรับปีโป้แสนอร่อยค่ะ คุณพี่ขา สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ baibua บ๊ายบายก่อน baibua บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสียงด้วย เสียงด้วยค่ะ โอเค เสียงด้วยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จ้า